สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยห้องเรียนออนแอร์วิชาคณิตศาสตร์ ผมอาจารย์เก่งวิบูลย์ธัญจากภาควิชาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์ จะมาเป็นวิทยากรในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะอยู่ใน หัวข้อของ ดอกเบี้ยนะครับใน คณิตประยุกต์หนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นหัวข้อที่อยู่ใน เรื่องของลำดับและอนุกรมนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นโดยการดูโจทย์นะครับ คณิตประยุกต์หนึ่งนะครับใน เดือนมีนาคมปีหกหกนะครับนะที่ผ่านมานะครับ เรามาเริ่มดูโจทย์กันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์ คณิตประยุกต์หนึ่งนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับในรอบเดือนมีนาคม นะครับนะซึ่งโจทย์ก็ ออกมาเป็น โจทย์เกี่ยวกับดอกเบี้ยนะครับนะลองดูโจทย์นะครับ โจทย์บอกว่าโต้งนั้นกู้เงินจากวินนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการกู้เงินนะครับ สองแสนบาทนะครับ โดยโต้งจะชำระเงินกู้พร้อมดอกเบี้ย ทั้งหมดในอีกสองปีข้างหน้า ครับก็คือกู้เงินมา สองแสนบาทนะครับ อีกสองปีข้างหน้าก็โต้งถึงจะชำระคืนให้วิน แล้วก็วินนั้นกำหนด อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับ โดยคิดดอกเบี้ยทบต้น ทุกปี นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่พวกเราต้องรู้นะครับก็คือคำว่าดอกเบี้ยทบต้นนั้นคืออะไร นะครับ แต่ทีนี้โจทย์ก็พูดต่ออีกนะครับว่าเมื่อครบสองปีนะครับตามสัญญา โต้งขอเลื่อนเวลาชำระออกไปอีกหนึ่งปีนะครับ โต้งและวินจึงได้ทำสัญญาฉบับใหม่นะตอนนี้ก็คือครบสองปีแล้ว โต้ง ยังไม่มีเงินที่ชำระนะครับก็ขอเลื่อนไปอีกหนึ่งปีนะก็เลยต้องทำสัญญาฉบับใหม่ขึ้นมานะครับ โต้งและวินจึงได้ทำสัญญาฉบับใหม่โดยกำหนดให้เงินกู้พร้อมดอกเบี้ยทั้งหมดจากสองปีที่ผ่านมา เป็นยอดเงินกู้นะครับในสัญญาฉบับใหม่นี้ นะครับและปรับอัตราดอกเบี้ยใหม่เป็น สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับนะจากเดิม สองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นะโดยคิดดอกเบี้ยแบบทบต้น ทุกหกเดือน นะครับเมื่อครบกำหนดหนึ่งปีตามสัญญาฉบับใหม่ โต้งจะต้องชำระเงินกู้พร้อมดอกเบี้ยทั้งหมดกี่บาท นะครับซึ่งโจทย์ข้อนี้ก็ก็ต้องคิดสองชั้นนะครับนะชั้นแรกก็คือสัญญาเงินกู้ฉบับแรกนะครับที่มีดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อปี นะแล้วก็ ต้องใช้ภายในสองปีนะครับนะแล้วก็พอสองปีไม่ได้จ่ายก็เลยต้องมีสัญญาฉบับใหม่ขึ้นมานะครับให้จ่ายได้ในอีกหนึ่งปีข้างหน้านะครับซึ่งดอกเบี้ยใหม่ก็เป็นเพิ่มขึ้นมาเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับ นะแล้วก็คิดแบบทบต้น ทุกๆหกเดือนนะครับเพราะเรามาดู step แรกก่อนนะครับในสัญญาฉบับแรกก่อนนะก็คือกู้เงิน สองแสน บาทนะครับ กู้เงิน สองแสน บาท แล้วก็เขียน สองแสน มาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า สองแสน บาทเรากู้มาเรา เราเอาเงินเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าเราเราก็เอาไปใช้ทำธุรกิจหรือเอาไปใช้อะไรก็แล้วแต่นะครับเวลาก็ผ่านไปนะเราไม่ได้คืนเงินเขานะครับเพราะฉะนั้น ค่าของเงินที่เรากู้มามันจะมีค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับตามอัตราดอกเบี้ยที่เขากำหนดไว้ครับซึ่งอัตราดอกเบี้ยที่เขากำหนดไว้นั้นนะครับก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีทบต้น นะครับ อัตราดอกเบี้ยเดี๋ยวผมเขียนช่อง นะครับนี่คือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อปี นะครับ แล้วก็ โดยคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกปี นะครับทบต้นทุกปี นะครับทบต้นทุกปี เพราะฉะนั้น ปี ปีหนึ่งนะครับดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ เหมือนกับเป็นเงินที่เราต้องจ่ายเพิ่มเข้าไปนะครับเมื่อครบหนึ่งปี นะครับนะจ่ายเพิ่มเข้าไปจากเดิมนะครับก็คือต้องบวกเข้าไปนะเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็น ศูนย์จุด ศูนย์สอง นะครับ จ่ายเพิ่มเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเกิดเรา คิดเทียบนะครับกับหนึ่งหน่วยนะครับก็เหมือนกับว่ามูลค่าเงิน สองแสน บาทนั้นนะครับมีค่าเพิ่มขึ้นนะไอ้ไอ้เงินกู้ที่เพิ่มขึ้นมา เงินกู้ที่เรากู้มาก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับเหมือนกับเราเงินไปฝากที่ธนาคาร เวลาผ่านไปนะครับมูลค่าเงินก็จะเพิ่มขึ้นนะครับตามอัตราดอกเบี้ย นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของเงินกู้นะครับเพราะฉะนั้น ผ่านไปหนึ่งปีนะครับเราก็ต้องคูณด้วย นะครับ มูลค่าที่เพิ่มขึ้นนะครับคิดเป็นต่อหน่วยนะครับก็คือหนึ่งบวกกับ อัตราดอกเบี้ยนะครับก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุด ศูนย์สอง นะครับก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับ หนึ่งจุดศูนย์สอง เพราะฉะนั้น มูลค่าเงิน สองแสน บาทนะครับก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ สองแสน คูณ หนึ่งจุดศูนย์สอง ทีนี้ การคิดทบต้นนะครับก็แสดงว่าพอผ่านไปหนึ่งปีนะครับ ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมันไอ้เจ้าเงิน ที่ผ่านไปหนึ่งปีนะครับมูลค่าเงินตรงนี้นะครับจะกลายเป็นเงินต้น ของ ปีถัดไปนะครับ ซึ่งปีถัดไปก็ ดอกเบี้ยก็เป็น สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอีก เพราะฉะนั้นค่าเงินตัวนี้นะครับก็จะถูกเพิ่มขึ้น โดยคูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์สอง เข้าไป นะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องคูณ หนึ่งจุดศูนย์สอง เข้าไปอีกหนึ่งครั้ง นะครับ ผ่านไปสองปี เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็กลายเป็น หนึ่งจุดศูนย์สองกำลังสองนั่นเอง นะครับ เพราะ จริงๆแล้ว นะครับ ถ้า โต้งนะต้อง ชำระเงินกู้เนี่ยนะครับ หลังจากผ่านผ่านไปสองปีนะครับก็จะเป็นจำนวนเงินตัวนี้ นะครับ สองแสน คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์สอง ทั้งหมดกำลังสอง แต่เผอิญ ครบสองปีนะครับปรากฏว่า โต้งนั้น ยังไม่มีเงินชำระ นะครับ นะก็เลยต้องเขียนสัญญาฉบับใหม่ขึ้นมานะโดยเอาเงิน มูลค่าเงินตัวนี้นะครับที่ยังไม่ได้ชำระนะครับซึ่งเป็นค่าเงินที่เพิ่มขึ้น หลังจากผ่านมาสองปีอันนี้ก็เป็นเงินต้นนะครับต่อมา สัญญาฉบับใหม่บอกว่าโอเคให้เวลาอีกหนึ่งปีนะแต่ว่ามี ดอกเบี้ย ใหม่ นะครับเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้ว สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับถึงแม้จะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่ว่าจะคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกหกเดือน นะครับ นะเพราะฉะนั้น อีกสัญญาหนึ่ง นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับแล้วก็ทบต้น ทุกหกเดือน นะครับแล้วก็สัญญาฉบับนี้นั้น นะครับมีระยะเวลาแค่ปีเดียว นะครับนะเพราะฉะนั้น ปีหนึ่งนะครับ คิดทบต้นทุกๆหกเดือน นะครับ ก็เหมือนกับต้องคิดถึงสองครั้งนะครับ หกเดือนปีหนึ่งมีสิบสองเดือนนะครับทุกๆหกเดือน นะก็ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ ถูกแบ่ง เป็นสองส่วน นะครับก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ เอาไปหารสอง นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับหารสอง แล้วก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า นะครับเพราะอันนี้ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า เพราะฉะนั้นพอผ่านไปหกเดือน นะครับนะก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า ขออภัยต้องบวกด้วยหนึ่งด้วยนะครับนะเพราะว่า อันนี้เป็นดอกเบี้ยนะครับ นะบวกด้วยหนึ่งก็กลายเป็นหนึ่งจุดนะครับ เดี๋ยวผมลบตรงนี้ก่อนนะครับที่ไม่พอนะครับก็คือ เรามี สองแสน นะครับ สองแสน เมื่อสักครู่นี้ก็คูณ หนึ่งจุด ศูนย์สอง กำลังสองไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเงินต้นนะครับเสร็จแล้วพอผ่านไป อันนี้สองปีก็ มูลค่าเงินกู้ก็เพิ่มขึ้นนะครับ พอผ่านไปอีกหกเดือน นะครับก็มูลค่าก็เพิ่มขึ้นอีกนะครับก็คูณด้วย หนึ่งจุด ศูนย์หนึ่งห้า นะครับแต่นี่แค่หกเดือนนะครับแล้วก็ไปอีกหกเดือนที่จะครบหนึ่งปี นะครับตามสัญญาฉบับใหม่ก็ถูกคูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งห้า อีกนะก็ก็เป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งห้า กำลังสองนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อครบสัญญาฉบับที่สองนะครับโต้งต้องชำระเงินกู้พร้อมดอกเบี้ยทั้งหมดกี่บาทนะครับอันนี้ก็คือจำนวนเงินที่โต้งต้อง ชำระทั้งหมดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ เหมือนกับคิดสอง สองทีนะครับ ทีแรกก็คือส่วนนี้นะครับทีที่สองก็ถูกคูณด้วยตัวนี้เข้าไปอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือคำตอบนั่นเองครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับดอกเบี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว แนวคิดแบบนี้นะครับนะผมก็จะเชื่อมโยงกับ สิ่งที่ เราเรียกว่าฟังก์ชัน exponential นะครับ นะซึ่งเป็นตัวที่ก่อกำเนิดค่านะครับค่า e ขึ้นมานะครับนะเรามาดูค่า e ว่าคืออะไรนะครับนะ e นั้นเป็น จำนวนอัตตกยะตัวหนึ่งนะครับก็เป็นจำนวนอัตตกยะ นะครับจำนวนจริงนั้นประกอบด้วย ถ้าแยกออกมาก็เป็นสองพวกนะครับก็คือ มีจำนวน ตรรกยะกับจำนวนอตรรกยะนะครับจำนวนตรรกยะก็คือจำนวนที่ สามารถเขียนในรูปของเศษส่วนของจำนวนเต็มได้นะครับส่วนจำนวนอตรรกยะก็คือ จำนวนที่ไม่ใช่จำนวนตรรกยะนะครับ จำนวนที่ไม่ใช่จำนวนตรรกยะก็อย่างเช่น square root สองนะครับที่เราคุ้นเคยแล้วก็ พายนะครับที่เราเจอในวิชา เรขาคณิตนะครับแล้วก็ตัว e นะครับจำนวนออยเลอร์นะครับ e ก็มาจากออยเลอร์นะครับ เป็นจำนวนออยเลอร์ซึ่ง จำนวนออยเลอร์นั้นนะครับ มีค่าประมาณนะครับ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปดสองแปดหนึ่งแปดสองแปดนะครับ สี่ห้าเก้าศูนย์สี่ห้าไปเรื่อยๆนะครับซึ่งทศนิยมของ e นั้น จำได้ไม่ยากนะครับ ก็คือ สองจุดเจ็ด หนึ่งแปดสองแปด หนึ่งแปดสองแปด ก็ซ้ำนะครับแล้วก็สี่สิบห้า สี่ห้านะครับเป็นครึ่งหนึ่งของเก้าสิบนะครับแล้วก็สี่ห้าอีกทีหนึ่ง ครับเพราะฉะนั้นทศนิยมของ e นั้น นะก็ จำได้ไม่ยากนะครับก็ ตัว e นั้นนะครับโดยนิยามนะครับ ก็คือโดยนิยามค่า e นั้น นะครับมันเท่ากับนะครับ ลิมิตของ n เข้าใกล้ infinity นะครับของหนึ่งบวกเศษหนึ่งส่วน n ทั้งหมดกำลัง n นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของ จำนวนออยเลอร์นะครับ ว่านิยามยังไงนะครับแล้วก็ เหตุผลที่เขาต้องคำนวณจำนวนออยเลอร์นะครับ ที่มาที่ไปก็คือ มาจากการคิดดอกเบี้ยทบต้นนั่นเองนะครับซึ่งก็ถ้าเกิดให้เหตุผลนะครับก็คือ เรามี สมมุติว่าเรามีเงินต้นอยู่หนึ่งบาท นะครับเงินต้นหนึ่งบาท นะครับเงินต้นหนึ่งบาทนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเราให้ดอกเบี้ย นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ต่อปี ถ้าเราให้ดอกเบี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับผมมีเงินต้นหนึ่งบาทนะผมได้ดอกเบี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผม ฝากเงินนะครับฝากเงินแล้วได้ดอกเบี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผมก็เอาเงินหนึ่งบาทไปฝากนะครับ ครบหนึ่งปีนะครับก็เงินที่ได้ก็จะเป็นสองบาทนะครับก็เป็นสองเท่า ทีนี้ นักคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์ที่ชื่อแบร์นูลี่นะครับก็บอกว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าดอกเบี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งต่อปีนะครับนะเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยที่ได้ก็จะได้เป็นหนึ่งบาท นะครับ แต่ไอ้ดอกเบี้ยหนึ่งบาทเนี่ยนะครับขอแบ่ง มาคิดเป็น ทบต้นแล้วกัน นะครับขอแบบคิดทบต้นแต่ว่า ทบต้นนะครับ ในเวลาหนึ่งปีเนี่ยอาจจะแบ่งเป็น n ช่วงนะครับอาจจะแบ่งเป็น ทีละ สี่เดือนก็ได้นะครับอาจจะแบ่งเป็นสามช่วงหรือว่าทีละสามเดือนนะครับก็เป็นสี่ช่วง นะครับหรืออาจจะแบ่งออกเป็น n ช่วงเท่าๆกันนะครับในระยะเวลาหนึ่งปี มันก็คือคิดดอกเบี้ยทบต้น นะครับในแต่ละงวดนะครับนะถ้าเราแบ่งหนึ่งปีออกเป็น n งวดนะครับ นะเพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติว่าดอกเบี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ใช่ดอกเบี้ยทบต้นนะเราก็มี เงินผ่านไปหนึ่งปีก็มีสองบาทนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราแบ่งเป็น ดอกเบี้ยทบต้นแล้วก็แบ่งเป็น n งวดนะครับ เรามาดูว่าเงินที่ได้นั้นก็คือเท่าไหร่นะครับนะเพราะฉะนั้นในงวดที่หนึ่งนะครับนะค่าเงินที่ได้ออกมาก็จะกลายเป็น หนึ่งบวก เศษหนึ่งส่วน n นะครับเพราะว่า ดอกเบี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งบาทก็ถูกแบ่ง ออกเป็น n งวดนะครับก็กลายเป็นหนึ่งบวกหนึ่งส่วน n นะครับแต่เผอิญมันคิดทบต้นนะครับไอ้หนึ่งบวกส่วน n หนึ่งบวกหนึ่งส่วน n ก็จะเป็นตัวที่ เป็นตัวคูณนะครับค่าเงินต้นที่ได้ในแต่ละ งวดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผ่านไปสอง งวดนะครับ เงินต้นหนึ่งบวกหนึ่งส่วน n แล้วก็ต้องคูณกับ ตัวที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือหนึ่งบวกหนึ่งส่วน n นะครับคูณเพื่อที่ให้มีค่ามูลค่าเงินเพิ่มขึ้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นกำลังสอง นะครับไอ้เจ้าหนึ่งบวกหนึ่งส่วน n กำลังสองเนี่ยก็จะกลายเป็นเงินต้น นะครับในงวดถัดไปนะครับซึ่งก็ต้องคูณอีกหนึ่งบวกหนึ่งส่วน n มูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับเป็นกำลังสาม นะครับไปเรื่อยๆนะครับจนถึงงวดที่ n นะครับก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกเศษหนึ่งส่วน n ยกกำลัง n นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้น แบร์นูลี่ก็ถามว่าถ้าเกิดสมมุติว่า เราคิดดอกเบี้ยทบต้นนะครับร้อยดอกเบี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ทบต้น แบ่งเป็น n งวดเท่าๆกันนะครับเงินที่ ได้ออกมาหลังจากผ่านไปหนึ่งปีนะครับก็จะเป็นจำนวนเงิน หนึ่งบวกหนึ่งส่วน n นะครับทั้งหมด ยกกำลัง n นั่นเอง ครับ ซึ่งแบร์นูลี่ก็ลองคิดดูแน่นอนนะครับมันควรที่จะมากกว่าสองนะครับ ก็ แบร์นูลี่ก็ลองดูถ้าเกิดแบ่งเป็นสองงวดจะได้เท่าไหร่สามงวด จะได้เงินเท่าไหร่นะครับหลังจากผ่านไปหนึ่งปีนะครับ ก็สร้างตารางขึ้นมาปรากฏว่าค่ามันก็ ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่สิ่งที่แบร์นูลี่อยากรู้นะครับก็คือมันเพิ่มขึ้น ไปถึงเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น จำนวนงวดมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ค่าของเงินที่เราจะได้นะครับหลังจากผ่านไปหนึ่งปีก็เพิ่มมากขึ้น แน่นอนตัวนี้ก็จะอยู่ในหัวข้อของเรื่องลำดับด้วยนะครับอันนี้ถ้าเกิดเราบอกว่า เอ เอ็น นั้น เป็นมูลค่าเงินนะครับเป็นเงิน ที่เราแบ่งเป็น ดอกเบี้ยทบต้นนะครับแต่ถ้าเราคิดดอกเบี้ยทบต้น เป็น n งวดนะครับอันนี้ก็คือเงินที่เราได้หลังจากผ่านไปหนึ่งปี นะยิ่งเราแบ่งงวดเยอะเท่าไหร่ นะครับค่า ของ เอ เอ็น ก็มากขึ้นเท่านั้นนั่นก็คือเราบอกว่า เอ เอ็น นั้นเป็นลำดับเพิ่มนะครับแต่แน่นอนนะครับว่าตัวนี้เป็นลำดับเพิ่มนั้น ก็ต้องพิสูจน์นะครับแล้วก็พิสูจน์ก็ ไม่ง่ายนะครับไม่ง่าย ก็พวกเรา ลองทำเป็นการบ้านดูก็ได้นะครับนะว่าตัวนี้เป็นลำดับเพิ่มนะจะพิสูจน์ยังไงเป็นลำดับเพิ่มนะครับลำดับเพิ่มก็คือ เอ เอ็น บวกหนึ่ง นะครับมากกว่าเท่ากับ เอ เอ็น นั่นเองนะครับนะเมื่อเทอมเพิ่มขึ้นจำนวนเทอม เพิ่มขึ้นนะครับ เทอมปลายๆก็ค่าของ เอ เอ็น ก็จะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ สิ่งที่แบร์นูลี่อยากรู้นะครับก็คือ ลิมิตของ n เข้าใกล้ infinity นะครับของหนึ่งบวกหนึ่งส่วน n ทั้งหมดยกกำลัง n นั้น มันจะได้เท่าไหร่นะครับ ปรากฏว่าออยเลอร์นั้นเป็นคนพิสูจน์ได้นะครับว่ามันลู่เข้า นะครับแล้วก็เรียกตัวเลขที่ลู่เข้านี้ว่าค่า e นะครับนะก็คือจำนวนออยเลอร์นั่นเอง ซึ่งก็จะเห็นว่ามันประมาณ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด สองแปด หนึ่งแปด สองแปด สี่ห้า เก้าศูนย์สี่ห้านะครับซึ่งก็เป็น ค่าที่มากกว่าสองพอสมควร นะแต่ว่ามันไม่ถึงสามนะครับไม่ไม่ไม่ไปถึงสามนะเพราะฉะนั้น ในหนึ่งปีเราจะคิดดอกเบี้ยทบต้นขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับคิดดอกเบี้ยจำนวนงวดให้เยอะขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับเงิน ที่ได้เพิ่มขึ้นมานะครับมัน จะเพิ่มไม่เกินสามเท่า นะครับนะอย่างมากก็ เป็นลิมิตค่าของมันก็คือ สองจุดเจ็ด ก็หนึ่งแปดสองแปด นะครับไปเรื่อยๆนะครับก็คือค่าของ e นั่นเองนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นที่มานะครับของ จำนวนออยเลอร์นะครับซึ่งเกี่ยวเกี่ยวกับ หัวข้อของ ดอกเบี้ยด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้น คณิตศาสตร์ก็พวกเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีความเชื่อมโยงนะครับมันมีที่มาที่ไป พอเรามี e ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับนะตัวที่เราเอาไปใช้นะครับก็คือใช้กับฟังก์ชัน exponential นะครับซึ่งเดี๋ยวฟังก์ชัน exponential ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ เราจะพูดถึงกันในคราวหน้านะครับนะซึ่งฟังก์ชัน exponential นี้ก็เป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับนะเป็นฟังก์ชันที่สำคัญที่สุดฟังก์ชันหนึ่งใน วิชาคณิตศาสตร์นะครับ ในวิชาแคลคูลัสนะครับเดี๋ยวเรา ในระดับมหาวิทยาลัยเราก็เดี๋ยวจะได้เจอฟังก์ชันตัวนี้ด้วยนะครับซึ่ง สมบัติที่สำคัญของฟังก์ชันตัวนี้นะครับก็คือ อนุพันธ์ของมันนะครับ f prime ที่ x นะครับ จะเท่ากับ fx เองนะครับก็คือ อัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับของฟังก์ชันนะครับเท่ากับตัวฟังก์ชันเอง ครับ นะซึ่ง ในลักษณะนี้นะครับอาจจะเป็นจำนวนอัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะเป็นสองเท่าของฟังก์ชันอะไรพวกนี้นะครับนะลักษณะนี้ก็จะเป็น exponential function ทั้งนั้นนะครับนะอาจจะ x อาจจะเปลี่ยนเป็น สอง เอ็กซ์ นะครับหรือ สาม เอ็กซ์ ก็แล้วแต่นะครับแล้วพวกนี้ก็จะ เกิดขึ้นกับ โลกจริงด้วยนะครับนะพวกการแบ่งตัวของแบคทีเรียนะครับนะหรือว่าตัวแบบจำลองเชิงคณิตศาสตร์นะครับที่มีความเชื่อมโยงกับฟังก์ชัน exponential นะครับนะมีอยู่มากมาย พอสมควรนะครับที่เราสามารถพูดถึงเอาฟังก์ชัน exponential นั้นไปเชื่อมโยงได้นะครับ ทีนี้ พอเรามาดู ในหัวข้อของดอกเบี้ยนะครับ อันนี้เป็นดอกเบี้ยเงินกู้นะครับเป็นดอกเบี้ยที่มีความ เหมือนกับเงินฝากนะครับ ทีนี้ จะมี ดอกเบี้ยอีกลักษณะหนึ่งนะครับนะก็คือ ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นนะครับตอนที่เรา ซื้อของ นะครับซื้อของผ่อนส่ง นะครับการซื้อของผ่อนส่ง การซื้อของผ่อนส่ง ในปัจจุบันก็ มี อยู่พอสมควรนะครับ ก็อย่างเช่นเราจะผ่อนส่ง เราซื้อของ อาจจะซื้อตู้เย็นนะครับหรือซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับราคาค่อนข้างสูงนะแล้วก็ ทยอยผ่อนส่งนะครับผ่อนส่งทีละ ทีละเดือนนะครับเดือนหนึ่งก็จ่ายยอดที่เป็น ยอดคงที่นะครับ นะแล้วก็ เนื่องจากเราจ่ายช้านะครับนะสินค้าชิ้นนั้นก็จะถูกคิดดอกเบี้ยด้วย นะครับนะถูกคิดดอกเบี้ยด้วย นะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเราต้องสู้กันนะครับว่าระยะเวลาที่ผ่านไปนะมูลค่าของสมมุติเราตู้เย็นซื้อไปนะครับมันมีการ คิดดอกเบี้ย นะสมมุติดอกเบี้ยทบต้นทุกๆเดือน นะครับแต่ว่าแต่ละเดือนนั้นเราก็มีการผ่อนส่งนะครับก็คือจ่ายเงินโปะเข้าไปนะครับ นะแล้วก็ดูว่าจำนวน นะครับ นะที่เรา จะต้องจ่ายนะครับ จะต้องจะเป็นเท่าไหร่นะครับนะสมมุติเราผ่อนส่ง กี่เดือนนะครับมันถึงจะหมดค่า ดอกเบี้ยนะครับนะที่ เรา ซื้อของมานะครับนะเพราะฉะนั้นตัวอย่าง นะครับอย่างเช่น สมมติว่าผมซื้อของมาชิ้นหนึ่งนะครับ อาจจะซื้อตู้เย็นก็ได้ นะครับอาจจะซื้อตู้เย็นก็ได้นะครับ สมมติว่าตู้เย็นมีราคา P บาท นะครับตู้เย็นมีราคา P บาท ถ้าผมจ่าย P บาทไปเลยนะครับมันก็แน่นอนก็หมดถูกไหมครับก็ไม่มีอะไรติดค้างนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า ผมไม่จ่ายเลยนะครับนะแล้วให้เวลามันผ่านไปนะมันก็จะถูกคิดดอกเบี้ยนะครับนะสมมุติคิดเป็นเดือนแล้วกันนะครับดอกเบี้ยคิดเป็นเดือนก็ อาจจะคิดเป็นเรทนะครับ นะสมมุติว่าดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อเดือน แต่ว่าทบต้น นะครับทบต้น เพราะฉะนั้น สมมุติว่า เอ เอ็น นะครับ เอ เอ็น ก็คือเป็น ถ้าผมจะซื้อตู้เย็น ตรงนี้นะครับผมต้องจ่ายที่ร้านเท่าไหร่ ถ้าเกิด ในเดือนที่ n นะครับนะเมื่อเวลาผ่านไปเดือนที่ n นะสมมุติว่า เอ เอ็น คือ จำนวนเงินที่ผมต้องจ่ายทางร้านนะครับเมื่อผ่านไป n เดือน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผม ไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมครับก็ ผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับมูลค่าของตู้เย็นก็เพิ่มขึ้นมานะครับก็กลายเป็น P คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับ หนึ่งเดือนอันนี้ก็เพิ่มขึ้นมานะครับแต่เผอิญนะครับ มีการ ผ่อนส่งนะครับมีการผ่อนส่ง นะครับนะก็ มีการผ่อนส่งก็เงินต้นก็จะลดไปนะครับนะก็คืออย่างเช่นถ้าผมเขียนแบบนี้นะ เอ ศูนย์ นะครับก็จะกลายเป็น P ถูกไหมครับ เอ ศูนย์ เป็น P นะแล้วก็ เอ หนึ่ง นะครับนะผ่านไปหนึ่งเดือน นะครับมูลค่าของตู้เย็นก็เพิ่มขึ้นนะเพราะมีดอกเบี้ยนะครับก็คูณ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับแต่ว่าเราอยากจะลด เงินตัวนี้นะครับก็คือ เราผ่อนส่งนะครับทุกๆสิ้นเดือนแล้วกันนะครับผ่อนส่ง ทุกๆสิ้นเดือนสมมุติผ่อนส่ง เดือนละสมมุติ สองพัน บาทนะเป็นเลขกลมๆแล้วกัน นะครับเพราะฉะนั้นในนี้ เอ หนึ่ง นะครับนะก็คือ เป็นเงินถ้าเกิด ผม ต้องจ่ายนะครับให้กับ ไม่ใช่เงินต้องจ่ายคือเงินที่ ยังติดค้างกับทางร้านอยู่นะครับนะก็คือ เอ หนึ่ง นะครับ เอ เอ็น ก็คือเงินที่ติดค้างจากทางร้านนะครับหลังจากผ่านไป N เดือน มาดู เอ สอง นะครับ เอ สอง นะครับ เอ สอง ก็ หลังจากหมดเดือนที่หนึ่งไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือเงินต้นนะครับ ของเดือนที่สองนะครับนะก็เอาพอผ่านไปหนึ่งเดือน นะครับก็เอา P นะครับไปคูณกับ นะไม่ใช่ P ขออภัยนะครับคือเอา เอ สอง เอา เอ หนึ่ง นะครับไปคูณกับ หนึ่งจุด ศูนย์สอง นะครับนะอันนี้ก็คือ เป็นเงินที่ยังติดทางร้านอยู่นะครับอยู่ เอ หนึ่ง บาท แต่เผอิญ ผ่านไปอีกหนึ่งเดือนนะครับไปถึงเดือนที่สอง มูลค่าเงินก็ดันเพิ่มขึ้นอีกถูกไหมครับเพราะว่ามีการคิดดอกเบี้ย ทบต้นนะครับทุกๆเดือน นะครับแต่ค่านี้เราก็ต้อง สิ้นเดือนไปเราก็ต้อง ผ่อนส่งนะครับผ่อนส่งด้วยลบกับเงินที่เราผ่อนที่คงที่ทุกๆเดือนก็คือลบ สองพัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะ นิยามนะครับความสัมพันธ์เวียนเกิดได้นะครับก็คือ เอ เอ็น เท่ากับนะครับ เอา เอ เอ็น ลบหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็คูณ นะครับ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับ ดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นมานะครับทำให้มูลค่า เงินที่เราติดอยู่นั้นมันเพิ่มขึ้นนะครับเสร็จแล้วเราก็ลบกับ สองพัน นะครับก็คือเงินที่เราผ่อนส่งนะครับเป็นเงินคงตัวนะครับไปเรื่อยๆ ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็น สิ่งที่ภาษาคณิตศาสตร์เรียกว่าลำดับเวียนเกิดนะครับภาษาอังกฤษก็คือ recurrence relation นะครับหรือ recurrence sequence นะครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการนะครับหาว่า เมื่อไหร่นะครับ n เป็นเท่าไหร่นะครับ เราถึงจะใช้หนี้ก็คือเราถึงจะได้ ใช้หนี้ ที่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ควรใช้คำว่าใช้หนี้ก็คือ เราถึงจะได้ตู้เย็นมานะครับก็คือมูลค่าของตู้เย็นนั้นหมดไปก็คือเราจ่ายเงิน นะครับให้กับทางร้านหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นก็คือโดยทั่วไปแล้วนะครับสิ่งที่เราถามได้ก็คือ หา n นะครับที่ทำให้ นะครับ เอ เอ็น นั้นเป็นศูนย์นะครับหา n ที่ทำให้ เอ เอ็น นั้นเป็นศูนย์ ซึ่งปกติแล้ว n มันก็ อาจจะไม่ใช่จำนวนเต็มนะครับโดยส่วนใหญ่ n นั้นไม่ใช่จำนวนเต็ม นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการทำก็คือเราจะหานะครับหา เอ เอ็น ได้อย่างไรนะครับหาสูตรของ เอ เอ็น ได้ไหมนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราก็น่าจะสามารถหาได้นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดจริงๆแล้วมันมีรูปแบบของลำดับที่อยู่ในฟอร์มเนี่ยนะครับมันสามารถ มีสูตรที่ทำได้นะครับซึ่งสูตรที่สามารถทำได้เนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถทำได้โดยการ ใส่ค่าแทนค่าเข้าไปเรื่อยๆนะครับลดหลั่นกันไปเรื่อยๆ หาค่าออกมาได้นะครับ เพื่อที่จะดูว่ารูปฟอร์มทั่วไปของ เอ เอ็น นั้นคืออะไร แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับสิ่งที่สำคัญที่จะหา เอ เอ็น หาสูตรของ เอ เอ็น นะครับ นะก็คือนะครับ เครื่องมือที่สำคัญเลยนะครับนะก็คือ อนุกรมเลขาคณิต นะครับอนุกรมเลขาคณิต ครับซึ่ง เดี๋ยวเราก็จะ พูดถึงอนุกรมเลขาคณิตในตอนหน้านะครับแล้วก็เอาสูตรของอนุกรมเลขาคณิตนั้น มาใช้แก้ลำดับเวียนเกิดตัวนี้ นะครับ ตอนคราวหน้านะครับ ก็จะมาหาหาสูตร นะครับของ เอ เอ็น นะครับโดยใช้ นะครับอนุกรมเลขาคณิต นะครับถ้าเกิดพวกเราอยากจะลองดูลองทำมาก่อนเป็นการบ้านดูก็ได้นะครับ โอเคนะครับก็เวลาของรายการวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับเดี๋ยว คราวหน้าเราก็จะมาพูดถึง หัวข้อของลำดับและอนุกรมนะครับแล้วก็เอาเรื่องอนุกรมเลขาคณิตนั้นไปแก้โจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับการผ่อนส่งสินค้ากันนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ